สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมีให้นักเรียนทำกิจกรรมก่อนนะคะ ก่อนเรียนหนังสือนะคะ นักเรียนคะ นักเรียน คุณครูจะสั่งนะคะปรบมือ3 ครั้งจับอวัยวะของเรานะคะ เอาปรบมือ3 ครั้งจับผม ปรบมือ3 ครั้งมือจับหู ปรบมือ3 ครั้งมือจับตบตา นั่งให้เรียบร้อยนะคะ มือวางบนตักแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คุณครูมีอะไรจะมาบอกเด็กๆด้วย นะอีก2อาทิตย์นะคะ ที่ศูนย์ของเราจะมีการจัดงานนิทรรศการ เด็กๆรู้จักไหมคะว่างานนิทรรศการคืออะไร งานนิทรรศการทางวิชาการนะคะ ก็คือการเอาผลงานของเด็กๆไปโชว์ เอาไปอวดคนอื่นๆ ไปอวดเด็กโรงเรียนอื่น ไปอวดพี่ๆนะคะ อวดเพื่อนๆ ทีนี้ผลงานของเด็กๆมีอะไรบ้าง อย่างเช่น รูปภาพที่เด็กๆระบายสี เด็กๆเคยระบายสีไหมคะ เด็กๆระบายสีรูปอะไรบ้าง รูปสัตว์ รูปต้นไม้ใช่ไหมคะ และอะไรอีกที่เด็กๆเคยทำ นอกจากระบายสีรูปภาพ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ อะไรอีกเอ่ย ฉีกกระดาษเสร็จแล้วก็เอาไปปะติดตามเป็นรูปภาพต่างๆใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราจะเอาผลงานเหล่านี้แหละไปให้คนอื่นดู ไปให้เด็กๆที่ศูนย์อื่นดู ไปให้คุณครูคนอื่นๆดู เอาไปแบ่งกันดู เหมือนที่โรงเรียนอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ เขาทำอะไรบ้าง เขาก็จะมาให้เราดูแบ่งกันดูนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆฝึก ลองฝึกนะคะ ฝึกระบายสีให้สวยๆเลยนะคะ ปั้นรูปสัตว์นะคะ ปะติดเป็นรูปภาพ ไหนใครอยากทำอะไรยกมือขึ้น ไหนใครอยากปั้นดินน้ำมันยกมือขึ้นค่ะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 คน ไหนใครจะระบายสี โอ้ เยอะเลย เยอะเลย เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะทำเด็กๆต้องตั้งใจนะคะ ระบายให้สวยๆเลยนะคะ จบ ค่ะ กลุ่มดิฉันก็ขอจบ การทำกิจกรรมหน้าห้องหน้าชั้นเรียนเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ